วันนี้ครับเราจะลองพาทุกคนไปเปลี่ยนลุคพร้อมๆกัน โดยปกติอะผมก็จะใส่แต่งาน tailor ที่เป็นสูทแบบนี้ตลอดเลย แต่ข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดบ้างหรือว่าเสื้อเชิ้ตบ้าง วันนี้เราอยู่ที่ JASPAL ครับที่ ICONSIAM ช็อปใหญ่แล้วก็สวยมากอยู่ติดกับ Sephora เลย วันนี้ผมจะลองมาเปลี่ยนลุคตัวเองเป็น ready to wear แล้วก็ off the rack ของที่นี่กันบ้าง ว่ามีลุคไหนที่เหมาะกับเรา ตามไปดูครับ แล้วพอเข้ามาที่ JASPAL MAN ครับ ที่ ICONSIAM นอกจากช็อปที่สวยแล้ว เราจะเจอ category ที่เกี่ยวกับ Smart Casual ก่อน นั่นก็คือเสื้อ T-shirt ที่ดูแล้วเรียบๆนะครับ ก็จะมีโลโก้เล็กน้อยเป็นตัว J นิดหนึ่ง แนวผ้าออกฟอร์ดเป็นผ้าที่ใส่ได้ง่ายมาก คือจะไปออฟฟิศก็ได้จะไปต่างจังหวัดผมว่าก็ work มาก ๆ และสำคัญที่สุดนะครับ ที่เราจะมองข้ามไม่ได้ เขามีสูทน่ารักน่ารักครับคอลเลกชันนี้เป็นลายชิโนริเป็นผ้าวูที่เป็นขนขนๆเหมือน flannel นิดนึงอ่ะ เอ้ยผมว่าผมน่าจะลองตัวนี้นะ ดูคัตตง cutting แล้วราคาเนี่ยผมว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวจะไปลองดูว่า feel baggy แบบนี้เราใส่แล้วจะเป็นยังไง แต่นอกจากนั้นเดี๋ยวมีอีกราวหนึ่งครับ เป็นสูทสีดำ แน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆกำลังมองหา off the rack ที่ไปใช้งานแบบไวๆหรือว่าน้องๆ หาชุดไปงาน prom เฮ้ย อันนี้โอเคเลย กำมะหยี่ corduroy ผ้าลูกฟูกก็มีนะครับ แล้วก็แฟชั่นเซ็ตแบบถ้าใครเป็นสายแฟร์จัดๆผมว่าอันนี้ก็ ดูเป็น complete จริง ๆ เลยอะ แต่อันนี้ไม่กล้าใส่ฮะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ลองให้ดู นอกเหนือจากนั้นมีอันหนึ่งที่ผมแอบรู้สึกว่าชอบและเท่ มีเสื้อหนังแบบ สอง แบบนะครับ คือผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกแบบไหนอะแบบมีปกอะกับไม่มีอะ แต่ส่วนตัวผมชอบอันนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูกับกางเกงที่เป็น baggy สบายๆ ผมว่าน่าจะเท่ น่าจะเท่ ก็เลยแอบเลือกตัวนี้ไปนะครับ เป็น zipper แบบนี้ สวยดีอะผมมาเจอกางเกงที่ออกแนวเป็นผ้าร่มผ้าร่มหน่อยอะเป็น baggy สุดๆ หลายๆ คนที่กำลังมองหากางเกงแบบนี้ JASPAL MAN เขามีนะครับ ลองเข้ามาดูได้ แล้วก็มีหลายสีนะ มีทั้งแบบขาส่งขาสั้น สีดำสีน้ำตาล สีเขียวเพียบไปหมด หรือใครที่อยากได้สีเจ็บๆไปเลยเนาะ เขาก็มีให้เหมือนกันเนาะ JASPAL MAN ครบจริง ๆ และนี่คือคอลเลกชันที่ มันดูใส่สบายมากเลยอะเราอาจจะเรียกคอลเลกชันแบบนี้ว่า Airport Look ก็ได้เนอะหรือว่าสำหรับเด็กวัยรุ่นน่ะผมอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่อดใจไม่ได้พอเห็นแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย กางเกงแบบนี้มันต้องใส่สบาย มันต้องนั่งแล้วสบายเนี่ย แล้วมันมีสีแบบ complete กันเป็นชุดเป็นเซตไปเลยอะเฮ้ย อันนี้น่ารัก ผมว่าไปใส่คู่กันเนาะแบบแต่งตัวคู่กับแฟนอะไรเงี้ยเพราะแน่นอนว่า JASPAL อ่ะเขาไม่ได้มีเฉพาะ man นะเขามีฝั่งที่เป็นของผู้หญิงด้วย ผมว่า complete กันมากๆอ่ะแล้วใส่คู่กันเวอร์ชั่นแบบนี้น่ารัก สีเดียวกัน pattern เดียวกัน หรือว่า pastel pastel แบบนี้เขาก็มีให้เลือกนะ ไป fitting กับรองเท้าแตะของ JASPAL อันนี้เดี๋ยวลองให้ดูผมว่าน่าจะน่ารัก มันมีหลายชุดนะที่น่ารักมากดูสีเชิ้ตตัวนี้ ดูแบบใส่ไปทะเลได้ดูแฟชั่นนิดๆมีปลายปุปรุเออแน่นอนว่าไม่ร้อน <laughs> ชัวร์ๆอันนี้ก็น่ารักมากครับ แต่อันที่ผมเลือกไว้ที่เดี๋ยวจะไปลองให้เพื่อนๆดูอ่ะจะเป็นทรงกางเกงแบบนี้ครับ feel คล้ายๆแบบ วาย ทู เค นิดนึงอ่ะแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเป็นเอวสูงทรงกระบอกใหญ่ผ้าเป็นแบบ cotton ค่อนข้างสบายนะครับจีนเดนิมมันตลอดกาลอ่ะผมว่าเนี้ยเป็นเดนิมที่ใส่สบายแน่ๆเอวสูงผ้าแบบไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผ้าดิบมันเป็นผ้าที่ฟอกแล้วแล้วมันน่าจะใส่สบายแล้ว fitting ได้ง่ายเช่นจะใส่กับเสื้อเชิ้ตสีแบบใกล้เคียงกันก็ได้ดูสิมันดูไปด้วยกันได้หมดเลยอะเข้าท่าเข้าท่าอันนี้เป็น item หนึ่งที่ผมเลือกเป็นลำดับแรกๆเลยครับแล้วเดี๋ยวไปลองใส่ให้ดูอันนี้เป็นคอลเลกชันสีสันมากอะโคตรนีออน ใส่ได้สองสีด้วยเฮ้ยคุ้มเลยแต่ตัดมาอันนี้อันนี้ดูฮอลลีวูดสไตล์นิดนึงครับแล้วแน่นอนที่สุดข้างในก็มีลูกเล่นมากๆสีสันเจ็บสุดๆแล้วดูสิแค่ใส่กับรองเท้าแตะง่ายๆสีเป็น plain แบบนี้ มันแทบจะ complete look ไปแล้วเนาะอันนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับมากับเสื้อยืดสีขาวล้อกันกับรองเท้าแตะแล้วก็กางเกงขาสั้น นี่คือไซส์ใหญ่ที่สุดของเขาครับ ล้นหน่อยๆเอ้ยผมว่าแฟชั่นแบบนี้เด็กสมัยนี้น่าจะชอบเลยคือหลวมๆนิดนึงกางเกงหลวมๆนิดนึง หลายคนน่าจะถูกใจนะครับพอมาบวกกับกางเกงตัวนี้ครับ เป็นผ้า cotton โล่งๆเลยสบายมากเออแบบนี้ fitment ทั้งหมดกับเสื้อยืดสีดำ มันดูลงตัวมากขึ้นเนาะใครที่เบื่อชิโนริไม่ชอบ small check ไม่ชอบรู้สึกว่ามันดูแฟนซีไปหน่อย แจ็คเก็ตสีดำครับที่เป็น blazer suit แบบนี้ ก็มีเหมือนกันนะครับผมว่าสะดวกมากเลยแล้วมาแค่ match กับลุคที่เป็นคลุมโทนสีดำแบบเดียวกัน ใส่ง่ายอะแล้วดูใส่ไปได้ทุกที่ และนี่เป็นแจ็คเก็ตหนังครับที่ผมได้แนะนำไปแล้วในราวก่อนหน้านี้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตหนังที่ใช้ได้แล้วราคาไม่ได้แพงเกินไป ผมว่าใส่แบบขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าจะใส่เป็นแฟชั่นได้ทั้ง functional ได้ทั้งแฟชั่นเลยอะแล้วมัน complete look กันได้ง่ายๆอันนี้ผมใส่กางเกงตัวเดิมครับแค่เปลี่ยนจาก blazerสูทสีดำมาเป็นเสื้อหนังแจ็คเก็ตตัวนี้ เข้าท่าอยู่นะนี่ผมลองเปลี่ยนแค่กางเกง baggy ที่เป็นผ้า canvas นะครับมาเป็น กางเกงยีนครับ หลังจากเราลองมาหลายต่อหลายชุดนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่ผมใส่แล้วสบายที่สุดเลยอย่างที่บอกไปว่าชุดแบบนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปซื้อแล้วก็ใส่ match กันกับแฟนก็ได้ เสื้อขาวกางเกงขาวรองเท้าขาวเสื้อน้ำตาลกางเกงน้ำตาลรองเท้าน้ำตาลใดๆก็ได้ ผมว่าแบบนี้มันดูเป็น couple costume ดีนะครับ จากงาน tailor ที่ปกติแล้วสั่งตัดเป็น bespoke ตลอด มาสู่งาน off the rack ที่ผมรู้สึกว่ามันสนุกเหมือนกันเนอะแล้วมันมอบประสบการณ์ที่เฮ้ยใส่แล้วมันสบายนี่ มันไม่จำเป็นต้องหลังตึงตลอดเวลา